อ่ามันมีหน่อย พี่น้องไว้ให้ผัวเจ้าเด้อไว้ให้เจ้าใส่น้ำอืมเสื้อผ้าเสื้ออ่าเอออืมเอาไปใส่มารอบหน้าถ้าบ่าวบุญมีเครื่องของมีข้าวสารอาหารแห้งมาบุญสิมาหาแจกให้เด้อมารอบนี้บ่าวบุญมีแต่เสื้อผ้ามาให้เด้อบุญมีเสื้อมาให้เด้ออ่าส่งนี่ใช้ได้บ่นี่โอ้ <laughs> ใช้ได้บ่ ฮะใช้เป็นบ่โอ้ยิบมากคิดว่าบุญเป็นส่งเป็นสุดเลสอืมพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงเด็กน้อยแซวแซวอยู่ตามตีนภูตีนผาหมู่บ้านชนบทพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพ่อพ่อช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อยามคอยคำลงแรงบ่าวบุญมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมเนาะช่วงคอยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยเนาะแสงตะเวนก็สิรับขอบฟ้าไปแล้วเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพบเจอกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเนาะอ่าบ่าวบุญเข้ามาหาอีกหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเลยเนาะอ่าซึ่งว่าหมู่บ้านนี่บ่าวบุญก็ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะจะเข้ามาถามเนาะอ่าวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้เฮือนหลังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเบิ่งล่มคนละทิศละทางอยู่เนาะเอ้ยอยู่ตีนภูตีนผาพี่น้องเอ้ยอ่าอืมพี่น้องเอ้ยอ่าเอาเอ้ยสบายดีสบายดีเอ้ยอ่าเฮือนเอ้ยบ่นี่นะฮะ
เออเฮือนเฮานี่แหละก็ทุกข์
เฮือนเอ้ยบ่ อ่าโธ่อยู่กับไผนี่เอ้ยน่ะ
อยู่กับผัวหาเงินบ่ได้
อยู่กับผัว
ข้าวกินก็บ่มี
บ่ข้าวกินก็บ่มีอ่าเฮ็ดเวียกหยังอยู่ซุมื้อนี่น่ะ
อ่า
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
อ่า เสียหญ้ามันเละ
เออเจ้ามีลูกจักคน
ที่โคตร
ลูกสี่คน
เออ
เออ โดยโดยพี่น้องสิพาเพิ่นซานเพิ่นกันเนาะ อ่า เอาสาพี่น้องเดี๋ยววุ้นเบิ่ง เสื้อผ้าก่อนเนาะพอวีมาบุญมีเสื้อผ้ามาให้เด้อ
เออ
เอาบ่เสื้อ
เอาละ เรานุ่งก็บ่มีแหละ
อืม บ่ เออโอเคโอเคบุญสังเกตว่าเฮือนหลังนี้เนาะ เพิ่นค่อนข้างจะ ทุกข์อ่ายากอยู่พี่น้องเพราะว่าเห็นหลังจากหลังคาเฮือนเนาะ โหบุญมีเสื้อผ้าทั้งแม่นี้เพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเนาะจากขอนแก่นเพิ่นจะมาให้เพิ่นเนาะ อ่าบุญสังเกตแต่หลังคาเฮือนเนาะ ขาดจากโปงจากแป้งเราคนนั้นบ่บุญแต่จะเอาให้หลังคานั้นเนาะ เออเพราะว่ามันก็ มีบ่ค่อยหลายพี่น้องแบ่งปันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ ถ่ายนี่เด้อเดี๋ยวบุญเอาเสื้อผ้ามาให้เด้อ อืมเจ้าชื่อว่าแนวใด
นะ
ชื่อเจ้าแนวใดชื่อเจ้า
เล่น
อาเร่งบ่
เออ
เออโอเคเดี๋ยวบุญเอาเสื้อผ้ามาให้เด้อ เออ เดี๋ยวบุญเบิ่งก่อนพี่น้องนะว่า อ่า มีผู้หญิงผู้เสือผู้หญิงผู้ชายเนาะ <laughs> มาบุญจะเบิ่งหลังคาน่ะอีกพี่น้องเลย เนาะ แจกจ่ายกันเท่านั้นเล็กน้อยพี่น้องเลย แบ่งปันกัน อันใดที่แบ่งได้ก็แบ่งกันไป เนาะ ตอนนี้ลูกค้าลงมาจากเมืองนองเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพิ่นก็มาเลาะเบิ่งแต่ละหมู่บ้านเนาะแต่ละหลังคาเฮือน ดูมีเสื้อผ้าทั้งแม่เพิ่นนั่นแหละเนาะ อืม นำเพิ่นเฮือนหลังนี้ก่อนพี่น้องเลย อยู่ตามตีนภูตีนผาเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่าวันเจออยู่หลังคาเฮือน หลังนี้เนาะ โอ้โธ่พี่น้องเลยอยู่กันแบบ <laughs> ธรรมศาสตร์รีล้อพี่น้องเนาะโอเค อ่า โอ้ควรตรวจตรวจหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำอยู่บ่เนาะ พี่น้องเลย อืม เดี๋ยวพี่น้องเด้อเนาะถ่ายภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง สบายดี สบายดีพอ เฮ็ดหยังอยู่เด้ ฮะ นั่งอยู่นั่งเฝ้าหม้อข้าวบ่
ข่าวนี่
นั่งกำลังนึ่งข้าวบ่ เอ่อนึ่งข้าวสู่ลูกสู่เมียกินบ่ เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย อยู่กับไผเจ้าน่ะ อยู่กับไผ อยู่จะคนเฮือนหลังนี่น่ะ
หลังเฮานะ
โดย
ชนะ มานะ มานะมึง ชนะแล้วเนี่ย
เพื่อนลูกเฮานะ
อืม
เมียเฮา
โดยโดยโอเคสาววุ้นจะเอาเสือมาให้เด้อวุ้นมีเสือเนาะ เบิ่งเสือมาให้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้อเพิ่นก็บ่ฟังความลาวบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ เอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเสื้อผ้าก่อนเนาะ อืม เพื่อนคนบ่น่ะบ่แม่นติเนาะ ฮะ ฮะ เอาเข้า <laughs> เอาไว้เฮือนหลังนี้ก่อน เอ้ยเอาไป เจอเฮือนหลังอีกบาดนี้ อ๋อหลังคาก็จนบ่มี เนาะ เออโต ยังไง มาก่อน โอเคทางด้านหน้า <laughs>
ไงแล้วไม่ไงฮะ
สบายดีเด้อ สบายดี
Cái nào mà
อ่าโธ่
Hey!
สบายดีเอ้ย เออเนาะ
เออถ่ายแล้วเอาเอาอันนี้จ้าเอาต่อเด้อ เอามาตับจัก
<laughs> เออใช้เฮือนเจ้าน่ะ ใช้เฮือนเจ้า อย่างนี้บ่
นี่
เอออยู่กับไผนี่น่ะ
ไง นี่
เออ อยู่กับผัว
แต่แม่จ้าเข้าแล้ว
อืม
นี่ลูก
งากพักจุพัก
บ่ เออเพิ่นเอิ้นหมู่บ้านหยังนี่น่ะ
บ้านคือตึม
บ้านสะตึม
เออ
อืม <laughs>
น่ะน่ะบนตรงโชว์แล้วแม่จ้าเราแล้ว
อืม ที่ชีวิตพี่น้องเนาะกำลัง
อันนี้ความแล้วอ้าว
หลังคาเฮือนเนาะ โอ้ย <laughs> เฮือนก็เซ่บ่ได้เนาะเฮือนเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> อ่าบุญมีเสือมาให้เดี๋ยวบุญเอาเสือมาให้เสื้อผ้ามาให้เด้อ อาจจะมีลูกเจ้าคนก็ มี
หนึ่ง
มีผู้เดียวนี่บ่
อืม
ถ่ายแม่ละจ้าเอ้ย
เออ โอ้ดูกับพี่น้องเลยเนาะ
แล้วถ่ายก็จะผ่านกันเลย
อ่า <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวบุญมาเบิ่งเสื้อเสื้อผ้ามาให้เด้อ เอาบ่เสื้อผ้าเอาบ่เสื้อเอาบ่
เอ้า บ่มีเสื้อ
ผมมีเสื้อใส่
อืม
เอ
มีเสื้อมีเส้นบ่มีข้าว
อ ผมมีข้าวนำ
อืม
อืม
เพื่อนก็บ่มี
ฮะ
เพื่อนก็บ่มีข้าวก็บ่มี
เพื่อนเพื่อนกับบ่มี
เออ
เอาเพื่อนไผซะนี่ เพื่อนไม่เฒ่า
บ่มีข้าวกิน
เออ
ทุกข์ยาก เอออายเออ
เออโดยโดยถูกยากมีข้าวกินเอาเอาพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ก็บุญจะเอาแต่ เสื้อผ้าแล้วมาให้เนาะทั้งข้าวอันนี้เอาไว้รอบหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เออกำลังจูฟืนจูไฟหนึ่งเข่าเนาะ
เออเออนังข่าวแล้วงั้นออกจ้า
เออ
แต่เปิดเล็กให้กอดเปิดเล็กแล้วก็ ไอ้เกี่ยวอะไรชื่อชื่อเป็ด อังคือกะไม้เข้า
นันด้านปลายไม่เป๊ะ
ตัวเบิดในความละ
ว่าภาษาลาวได้บ่แม่ตู้
เอออาการยาก
ด้านปลายไม่เป๊ะ
ฮะ
ว่าภาษาลาวได้บ่
ด้านปลายไม่ต้นน่ะ
เห็นนักกันโจไปอึดข่าวกันนักกันโจ
ตามเดียว
สบายดี
แล้วก็ผม
ตามเดียวเป๊ะเอ้ย
สบายดี สบายดีนะ
สบายดีชอบไปออนตามแม่ยายย่องตามกี่
สบายดี บันส่วน
กะกี่
สบายดี
เออเนาะ
ครัวกระต่าย
อืม
ครัว
เอาเอาสาวพี่น้องเดี๋ยวบุญเบิ่งเสื้อผ้ามาให้ก่อนเนาะ
กี่อะป่าเป๊ะเอ้ย
คนเล็กคนหน่อยคนละโตสองโต
นั่นด้านปลายไม่เป๊ะ
อ่า มาอีกหลังคาหนึ่ง อ่าโอเคโอเคเดี๋ยววนไปเบิ่ง เสื้อผ้าก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยวนจะเอาเสื้อไว้ให้เพิ่นก่อน ครอบครัวเราสองโตเนาะ
เลย
อ่ามันมีหน่อยพี่น้องไว้ให้ผัวเจ้าเด้อ
เออ
ไว้ให้เจ้าใส่น้ำ อืม เสื้อผ้า เสื้อ <laughs> ขอบใจขอบใจ อ่าขอบใจอ่า เอาไว้ใส่เด้อ พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้เอาแบ่งกันเนาะแต่บุญจะไปให้อีกเคลื่อนลังอีกอยู่ เด้อ อ่าสู้ๆเด้อ
เออ
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลากับบ่มีกินเนาะ อ่าเฮ็ดได้ซะบ่มีข้าวกินละบาดนี่
บ่มี
อ่ามื้อแลงกินหยังซะมื้อแลงนี่
กินน้ำไหม
<laughs> กินหน่อไม้ อ่ากินหน่อไม้แทนข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เบิ่งอีกครอบครัวนั่นก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณเขาทำเวลาได้พี่น้องเด้อเนาะ <laughs> ว่าต้องเดินทางอีกไกลกว่าจะลงไปจากเมืองนอกเนาะ อ่าไปเมืองหน้าเมืองใน ขอบคุณจะขึ้นมาใหม่อีกเนาะ อ่าให้แต่ละครอบครัวก่อน ตอนมีของแจกของแถมเนาะ มีของบริจาคมาบรรณาบนสีมาหมู่บ้านอีกเท่านึงเนาะ อ่าสบายดีตู้ เอาพี่เอาเสื้อไว้ เอาเสื้อใส่ อ่า เอาเสื้อเด้อ ลองใส่เบิ้งฮะลองนงเบิ้งนงได้บ่
มาแกะแกะนั่นเอา
ลองนงเบิ้ง โอแมนปีนปีนค้าง เออ ใส่กลับด้าน พี่น้องเลย งามบ่งามบ่
งาม
อ่า
อืม
เอองามแล้ว
เออ
อ่ามักบ่
เออ
มัก
มัก
อืมมักอืมเอาอีกตัวหนึ่งเอา เออ
เออ
เอาไปใส่เด้อ
อืม
พี่น้องเอ้ยโอ้ยนางเฝ้าหมอเข่าทาลูกทาเมียเราก็ได้
เออแม่
อ่า
เอาเฮือนมีเฮา
อันนี้บ่เฮือนน่ะ
เออ ทุกเฮานี่
อืม เอา
ข้าวลูมี
เขาก็บ่มีกิน
อืมมี
อืม เฮ็ดหยังเสมอเฮ็ดให้สวนอยู่บ่
เฮ็ดชวน
สวนกล้วยบ่
อืม บ่ชวน
ทั้งนี้
เอ้ย เลาะปวก
อืม
มัน
สวนให้มันอยู่เนาะ
เออ
ได้แล้วก็ไปขายซื้อข้าวกินเนาะ
เออ
อืม เด้อเด้อเอาสู้ๆเด้อตัวเด้อมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
เออ
เด้อเมื่อก่อนเด้อลาก่อนเด้อสบายดีเด้อ
จ้าจ้า สบายดี
โดย <laughs> เอาสับพี่น้องเนาะโอ้ท่านถึงว่าเพิ่นกะมาเบิ่ง เนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งเพื่อนทางนี้อีกก่อน
ใจต้องมาที่แอน
อยู่แบบบ้านๆวิถีชีวิต ชาวบ้านชนบทอยู่ตีนภูตีผา บ้าน กระเทิบเนาะ
โอ้จะเล่นก่อน
เป็นยังไง อืม ชะออนแต่ภูแต่ผานะพี่น้องเนาะบรรยากาศดี เนาะ เป็นหน่อยเป็นลายเนาะหน่อย <laughs> อ่า เดี๋ยวยึงเดี๋ยวยึง สปาดี
ไปดี
เสียมาให้ เจ้ามีลูกจักคนมีมี
นี่ก็ลูกเฮา
มีลูกจักคน
ที่นี่ก็ลูกเฮา
ผัวเด้ผัวมีจักคน
พวกยัง
<laughs> เดี๋ยวเลยเนาะเออเอาเสือไว้ให้ผัวเด้อ
เออ
อ่าอันนี้ส่งเนาะ อันนี้ก็เสือคือกันให้เจ้า ให้ผัวใส่เด้อ
เออ
อ่า ให้ไปเสือยืดปนให้ได้เนี่ยพี่น้องเนาะเป็นเพื่อนเรากลัวหมู่เนาะ เอาไปใส่มารอบหน้าถ้าบาบุญมีเครื่องของมีข้าวสารอาหารแห้งมาบุญสิมาหาแจกให้เด้อ มารอบนี้บาบุญมีแต่เสื้อผ้ามาให้เด้อ
เออ
อืมเจ้าก็เฮ็ดสวนคือกันบ่
เฮ็ดชวนและเออเฮ็ดชวนยังทุกข์
อ่าสวนกล้วยบ่ อืม
ยังหาเงินหาคำบ่ได้บ่ฮู้ผัวบ่ฮู้หาเงินหาคำก็บ่ฮู้
อืม บ่ฮู้บ่อนไปหาเงิน
เออ อึดและบ่อนหาเงินหาคำ
อืม อึดเนาะ
อืม
อืมมามื้อหน้าเด้อบุญถ้าว่ามีเครื่องสิมาหาใหม่เด้อ
เลย
บ่าวบุญเดินทางเมื่อก่อนเด้อ
เลยขอบใจละลายเด้อลูกหลานเลย
โดยโดยไปสบายดีโดยเมื่อก่อนเด้อโดยพี่น้องไป ไปสาพี่น้องเนาะโอ้สิได้ อ่าเดินทางก่อนป่านนี้เนาะ เริ่มค่ำแล้วป่านนี้ <laughs> เห็นแล้วก็ ทุกข์ใจเนาะพี่น้องเนาะก็ เฮาก็ซอยซ้ำที่เฮาซอยได้เนาะ อ่าต้องขอขอบคุณขอบคุณท่านแหละเนาะทาง แม่นี้เนาะจากฝั่งไทย จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ฝากเสื้อมาหนึ่งกระสอบเนาะหรือว่าหนึ่งกระเป๋า ฝากแจกจ่ายเนาะให้กับประบุญสารวันมาให้ พ่อแม่พี่น้องชาวเซโปน เมืองนอกเนาะ เพื่อ อ่าหยิบยื่นเข้ามาเล็กๆน้อยๆล่ะพี่น้องนะให้ทาง อ่าเพิ่นได้ใส่ก่อนทางเสือกันเนาะเพิ่นก็บ่มี เนาะคือเห็นล่ะพี่น้องสภาพเพิ่นซานเนาะ อยู่ตามภูตามผา ตีนภูตีนผานี่แหละเนาะ <laughs> โอกาสหน้าเนาะพอบุญมีเครื่องแจกของแถมก็สิมาอีกเนาะ ไปจ้ะพี่น้องขอบคุณในไลน์พี่น้องผู้สุขสุขคน ที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปพอบุญสารวันตลอดมา แต่ในการเข้ามาเบิ่งกาฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับพอบุญสารวันเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เฮ็ดคลิป ดีๆเนาะ ต่อไป พี่น้องเอ้ย อืม อืมมาท่านนี้ก็ มีเพื่อนคนอีกบ่สับพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่เรากำลังเฮ็ดเรือนครัวบ่เนี่ย อ่า โอเค อ๋อกำลังสร้างกำลังสาพัฒนาในครอบครัวเนาะ
โดย
สบายดี
มาดิ
โดยพักกันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
เอาไปตอบเลย
ฮะ
เพื่อนผม
เฮ็ดเฮือน
โดย
เอ่อเป็นผัวเมียกันบ่นี่
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่เฮือนนะ
เพื่อน
เออ พี่น้องป้าดต่อ เนาะ <laughs> ได้หยังได้กินแรงมื้อนี้เนาะ
หน่อไม้นะ
หน่อไม้อีกแล้ว
โดย
คือว่ามีแต่หน่อไม้เนาะ
โดย บ่มีแนวหา
ยามนี่ ผมมีแนวหาบ่ได้จะหาหน่อไม้กินเนาะ
โดย
เอาเสื้อผ้าอยู่บ่เอาบ่เสื้อผ้า
เอา
เสื้อเอาบ่เสื้อ
เอา
เออ คือได้ผัวผู้รอแทน ฮะ อ่า คือได้ผัวผู้รอได้นี่เนาะ
มันตาดิกันกัน
มีลูกจักคนล่ะ
สาม
สามคนล่ะ
ตลกเด้อก่อนใช่ละ
นี่แหละอัน
สอง
สองบ่
ไปแล้ว
อ่าสองก็ว่าสามบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ลงมา
หลงลูกบาทนี่โอ้ย มีลูกสองก็ว่าสามบาทนี่เนาะสามผู้ใดถามแล้วเบิ่งฮะ เอาไม่มีคนอื่นมาจัก <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยววุ้นไปเบิ่งเสือผ้ามาให้ก่อนได้อเสยเด้อ อ่าพี่น้องเลยเนาะพอดีออกมาเห็นทางครอบครัวนี่อีกหนึ่งครอบครัวเนาะ อ่าเพื่อนซ่านเพิ่นก็อยู่ แบบนี้เลยพี่น้องเลยเนาะ อ่าเดี๋ยววุ้นเอาเสือ ทางแม่นี่ไปมาให้อีกก่อน อ่ะพี่น้องเลยโอ้ยมีเสือมาให้เด้อ
เออ
อ่าส่งนี่ใช้ได้บ่ นี่ โอ้ <laughs> ใช้ได้บ่
อะไร
ฮะใช้เป็นบ่ โอ้ยิบมากคิดว่าพุ่นวิทย์ส่งวิทย์สุดเลส อ่าลองยืนบ้างอ่ะลงมาลงมาลงมาพี่
Yo, kok kita jalan nyaman.
ลองมาเทียบเบิ้งลองมาเทียบเบิ้ง
Tapi aku suka dengan
แต่ยืนก็ยืน เออลองเทียบเบิ้งฮะ
Yo.
โอ้โธ่
Gue kok suka
ผัวสิลงแล้วบาดนี้เนาะ
keluar deh.
พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ อันนี้ทั้งผัวของผัวเด้อนี่เด้อส่งค่าสั่นเนาะ เออเอาไว้ใส่เด้อ แต่ก็เสื้อนี่แหละเนาะ นี่ อันนี้ที่ใช้ได้อยู่ตัวนี้ นี่เนาะ เออ ใส่เป็นบ่แบบนี้ใส่เป็นบ่ ใส่ได้บ่ เอาบ่เอาบ่ บ่เอาบ่ บ่เอาบ่
เออ
เอาให้บ่เอาบ่
Apa nung? Nak pe này.
ใส่ได้ไหมใส่
Tat lu.
ลองใส่เบิ่งเด้อลองใส่เบิ่งเด้อ อ่าลองใส่เบิ่งใส่นอนก็ได้
Yo nhà rồi.
อ่า ใส่ไปในพัวลงได้ได้เนาะ
Ron bậy gạch sớm.
อ่า อืม โอเคสาววุ้นเมื่อปลากันเด้อเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อโดยสบายดีพี่น้องเนาะ
Cara.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
Manok.
ไปผู้เล็กน้อยหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาเบิ่งหุ่มมาหุ่มมาเบิ่งป๊าดเท่าพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย <laughs> หยิบสุดเล็ดมาให้เล่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้อเธอ <laughs> เราก็งงเลยบาดนี้เนาะ อ่าเราใส่บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราคือสิใส่อยู่ดอกเราพอดีกับหุ่นเราเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปซะพี่น้องขอบคุณขออนุญาตเดินทางก่อนบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อจังได้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนสุขุสุขคนแล้วก็แม่นิจากขอนแก่นเด้อเนาะไปก่อนพบคลิปหน้าพอกันเนาะ คลิปนี้สบายดีพี่น้องเนาะ